สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับสวัสดีครับคลิปนี้เราขอนำเสนอบทความที่ท่านทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้เคยโพสต์ไว้ในเพจทนายนิทัศน์ โดยชื่อบทความว่าใครสอนใครให้โกหก ซึ่งคลิปนี้จะเป็นตอนที่สองนะครับโดยมีข้อความดังนี้ครับ การอุ้มน้องชมพู่ขึ้นเขาในทันที คนเดียวไม่น่าทำได้เพราะระยะทางไกลพอสมควรแถมการเดินก็ลำบาก จึงอาจมีการส่งต่อกันไป ช่วงๆ หรือพากันไป หลบซ่อนในสถานที่ที่คิดไม่ถึง คือ ในบ้านหลังหนึ่งหลังใด ในบริเวณนั้น หรือใช้รถซึ่งสามารถพาไปให้เร็วที่สุดได้ ดังนั้นการค้นหารอบหมู่บ้านจึงทำให้หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ หลังจากพาไปซ่อนในที่ปลอดภัยแล้ว ตัวคนร้ายน่าจะเข้ามาทำทีช่วยค้นหาด้วย แต่ด้วยสถานการณ์บางอย่างทำให้น้องชมพู่ถูกปล่อยไว้นานเกินไป ขาดอาหารขาดน้ำถึงแก่ความตายคนร้ายจึงได้นำร่างของน้อง ไปวางบนเขาถอดเสื้อผ้าให้เหมือนกับถูกละเมิดทางเพศ แต่ผลทางนิติเวชกลับไม่ปรากฏว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศ มีบาดแผลเล็กน้อยจากการถูกขีดข่วนบริเวณอวัยวะเพศเท่านั้น ดังนั้นคดีนี้จึงไม่น่าเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางแต่เป็นการลักพาตัว อันเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย เมื่อเรื่องเลยเถิดไปเช่นนั้น ทำให้คนอยู่ ต้องช่วยคนอยู่ ความจริงผสมเท็จจึงถูกปรับปรุงแต่งเพื่อตบตาตำรวจไม่ให้จับคนร้าย แต่เมื่อสังคมและสื่อ ตามติดตำรวจเลยต้องหาทางจบคดีให้ได้ แล้วใครที่เหมาะสมที่จะเป็นคนร้ายนอกจากลุงพล เพราะไม่มีพวกไม่มีเงินแต่เมื่อมีพวกและมีเงินเข้ามาทำให้ตำรวจชะลอคดีนี้ไปก่อน ช่วงนี้เป็นฤดูเลือกทหารใบดำใบแดง ไม่ใครก็ใครก็ต้องรับไปหนึ่งใบ แล้วไปหลุดที่ศาลเอาเอง ใบแดงจะออกที่ใครถ้าออกที่ลุงพลเกมก็จบเพราะสาวไปถึงคนอื่นไม่ได้เพราะไม่ได้มีส่วนร่วมดังนั้น ผลพิพากษาจึงถ่ายได้ว่า โจทก์ไม่มีพยานหลักฐานพิสูจน์หรือยืนยันได้ว่าลุงพลเป็นคนร้าย จึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้แก่จำเลย ยกฟ้องแต่ถ้าออกอีกคน ถ้าสาวกันจริงๆ โอ้ย เจอขบวนการน่ากลัว แต่คงไม่ให้สาวไปถึง เดี๋ยวพังทั้งแถบ เอาข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ปกปิดซ่อนเร้น ทำลายศพ แต่มีเหตุลดโทษ จำคุกให้รอลงอาญา สาม ปี ปิดฉากละครกกอก ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล พุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ป่าตอง ภูเก็ต ความคืบหน้าล่าสุด ทนายตั้มจ่อฟ้องทนายเดชาและอัจฉริยะ ปล่อยข่าวโคมลอย คดีหมิ่นประมาท ทนายตั้มเดือดจัด โดนทนายเดชาและอัจฉริยะปล่อยข่าวโคมลอย คดีหมิ่นประมาทที่ปราจีนบุรี ทนายตั้มโดนพิพากษาจำคุกไม่รอลงอาญา ทนายตั้มหรือทนายษิทรา เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว กรณีที่โดนสองทนายชื่อดังอย่างทนายเดชาและอัจฉริยะ ปล่อยข่าวโคมลอยว่าคดีหมิ่นประมาทที่ปราจีนบุรี ทนายตั้มโดนพิพากษาจำคุกไม่รอลงอาญา ทนายตั้มจึงไม่รอช้า แคปข้อความที่ทั้งสองทนายโพสต์มาเผยแพร่พร้อมบอกว่าขยันปล่อยข่าวเฟคนิวทำลายผมเหลือเกินนะครับ เพราะในความเป็นจริงศาลพิพากษายกฟ้อง ยืนตามศาลชั้นต้น แปลว่า ผมไม่มีความผิด ไม่ได้กระทำผิด และเป็นผู้บริสุทธิ์ อีกทั้งทนายตั้มยังได้บอกกับทั้งสองท่านอีกว่า รอเจอกันในชั้นศาลได้เลย คุณสองคนไม่เคารพคำสั่งศาลเหรอครับ ลบตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว ผมจะดำเนินคดีคุณสองคนในข้อหานำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ทำให้ผมได้รับความเสียหาย คนเข้าใจผิดมากมาย จากการที่พวกคุณใส่ร้าย อายุก็ไม่ใช่น้อยกันแล้วนะครับ อยู่หมวดสวัสดีวันจันทร์กันแล้วจะสัมภาษณ์จะพิมพ์อะไรออกสื่อ ในฐานะบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคม อย่าให้คนเขาว่าเอาได้ว่าแก่เพราะกินข้าว เฒ่าเพราะอยู่นาน คดีตัวเองเป็นโจทก์แท้ๆ อย่างกล้าโกหกคำโต แล้วคดีอื่นที่เล่นใหญ่จะขนาดไหน อยากให้ประชาชนคิดเอาเองครับ แล้วเจอกันในศาล รอบนี้กราบตีนผมก็ไม่ยอมครับ ท่านที่อยากรู้ความจริง ติดตามไลฟ์สดเรื่องนี้ทาง YouTube ช่องทนายตั้มษิทราเวลานี้ได้เลยครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมาย เข้ามาให้ความสนใจนะครับ และแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ซึ่งทนายตั้มได้มาชี้แจงเพิ่มเติมว่าเห็นข่าวแวบๆมีคนจะอ้างว่าตัวเองโง่เองอ่านเจอในเฟซเลยเอามาโพสต์ ใครอยากอ้างแบบนั้นก็ได้หมดแหละครับยกเว้นคนที่เป็นคู่ความในคดีถัดมานะครับทนายตั้มมาโพสต์อีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาแอดอาคมไปแจ้งความนายอัจฉริยะเรื่องแจ้งความเท็จเพื่อกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นรับโทษทางอาญาและ นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์จากการที่ไลฟ์สดแจ้งความแอดอาคมล่าสุดครับ สวัสดีครับเราขอนำเสนอบทความจากท่านทนายนิทัศน์นะครับที่เคยเขียนไว้ว่าใครสอนใครให้ใครโกหก เป็นบทความจากท่านทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลที่ได้เขียนบทความผ่านทางเพจ Facebook นะครับโดยมีเนื้อความดังนี้ ถ้าเริ่มต้นด้วยการไม่พูดความจริงพูดง่ายๆก็คือให้การเท็จภาษาชาวบ้านเรียกว่าโกหกต่อมามีคนจับได้ ท่านว่าคำพูดของบุคคลนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่ หลังเกิดเหตุสดิ้งให้การว่าเล่นเกมอยู่ บนแคร่หน้าบ้านและเผลอหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมาจึงรู้ว่าน้องหายไปและเที่ยวตามหา ต่อมาความลับ แตกเมื่อสดิ้งไปให้การกับตำรวจกลายเป็นว่า แม่เป็นคนสั่งให้สดิ้งพูดเช่นนั้นเพราะกลัวอันตรายที่อาจจะเกิดกับสดิ้งแท้จริงแล้วสดิ้งไม่ได้เผลอหลับ คำถาม ทำไมแม่จึงทำเช่นนั้นแม่กลัวอะไรนักหนา หรือว่าแม่รู้ว่าใครเป็นคนร้ายและคนร้ายคนนั้นมีอิทธิพลที่แม่และครอบครัวกลัวมากสดิ้งอายุสิบกว่าขวบ คิดเองไม่เป็นหรอกดังนั้นจึงฟันธงได้เลยว่าหลังเกิดเหตุใหม่ๆหลายคนรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่กล้าพูดเพราะกลัวภัยที่อาจมาถึงตัว นั่นย่อมแสดงว่าใครพาน้องชมพู่ไปคนใกล้ตัวน้องชมพู่รู้อยู่เต็มอก ตั้งแต่วันแรกแล้วแต่พูดไม่ได้เพราะคนคนนั้นต้องมีอิทธิพลสูงมากทีเดียว การพาน้องชมพู่ไป ทำคนเดียวไม่ได้แน่นอน ต้องมีการวางแผนมาดูลาดเลาสำรวจเส้นทางและอาจมีคนใกล้ตัวเป็นผู้ส่งข่าวหรือทำงานดังนั้นที่มีข่าวเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ที่ขับเข้ามาในหมู่บ้านพร้อมขับออกไปกับเด็กหญิงทำไมตำรวจถึงเมินเฉย ตำรวจ ควรตอบคำถามนี้ให้ได้เสียก่อนก่อนที่จะออกหมายจับใคร ลุงพลไม่ได้เกี่ยวข้องกับขบวนการผู้มีอิทธิพลอย่างแน่นอน ดูได้จากบ้านและห้องน้ำ คนมีเงินจะปล่อยให้บ้านและห้องน้ำเป็นแบบนี้หรือ เมื่อลุงพลจนมากจึงไม่มีศักยภาพที่จะทำการลักพาตัวน้องชมพู่แน่นอน และไม่รู้จะทำไปทำไม โดยหลังเกิดเหตุต้องอยู่เดียวดาย หมดอาลัยกับชีวิตจนสื่อตามติด ดังแบบคาดไม่ถึง แต่เมื่อฝ่ายหนึ่งจำใจต้องเลือกว่าจะปกป้องคนในครอบครัวหรือจะปกป้องคนนอกครอบครัว ไม่ต้องทายฟันธงไปได้เลย เลือกครอบครัวแน่นอน อันนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติ โทษกันไม่ได้ จำคลิปคลิปหนึ่งได้ไหม เป็นการสนทนาระหว่างพระกับโยมกลุ่มหนึ่ง โดยพระบอกว่าคนร้ายมีสี่คน แต่ถูกโต้กลับทันทีทำนองว่า ถึงรู้ว่าใครฆ่าน้องชมพู่ เมื่อไม่มีหลักฐานก็กล่าวหาเขาไม่ได้ ท้ายสุดพระต้องเผ่นกลับทันทีเพราะกลัวถูกแจ้งจับ